สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับ เชฟทิปคนเดิม เชฟทิป Channel นะครับ แล้วก็สวัสดีไปทางหน้าเพจ Facebook นะครับ เพจเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า สำหรับ อี พี นี้นะครับ เลขมงคลนะครับ วิเคราะห์เลขมงคลนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับก็ฝากหน่อยนะครับ รับชมผ่านช่องทางจริงของเชฟนะครับ สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ เชฟทิปคนเดิมนะครับทาง YouTube เชฟทิป Channel ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆจะดูผ่าน Facebook นะครับ ก็มีเพจจริงนะครับ เพจเชฟทิปคนเดิม เก้าเก้า นะครับ ก็ฝากนิดนึงนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านนะครับ ถามถึงมานะครับว่าเพจจริงคืออันไหนนะครับ ด้านขวามือนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นคนนะครับ มีหลายๆท่านนะครับ ไปทักข้อความทางช่องปลอมนะครับ อ่า ด้านซ้ายนี่ปลอมนะนะครับ แล้วเชฟไม่ได้ตอบนะครับ ก็มีหลายๆท่านถามมาทาง YouTube นะครับ ว่าทำไมเชฟไม่ตอบนะครับ พอเชฟเข้าไปเช็คในเพจปลอมนี่โอ้โห คอมเมนต์เต็มเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นเพจปลอมนะครับ เชฟก็ไปตอบไม่ได้นะครับ อันนั้นก็หวังว่านะครับ จะกลับมาเพจจริงกันนะครับ เอาละครับ งวดที่แล้วอย่างที่เชฟบอกนะครับ เลขมงคลเดินดีต่อเนื่องนะครับ จับดีๆได้ทุกงวดนะครับ สำหรับช่วง สองสาม เดือนนี้นะครับ เลขมงคลมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะจับเก่งกว่ากันนะครับ ใครจะจับแนวทางตัวเลขนะครับ จากกองสลากเก่งกว่ากันนะครับ ก็ประมาณว่าต้องเดาใจนะครับ เดาใจว่างวดนี้กองสลากจะออกตัวไหนนะครับ แต่ว่าเป็นเลขมงคลแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะออกชุดไหนอย่างไรนะครับ อย่างเลขของพ่อหลวงรเก้าเนี่ยก็ออกติดๆกันมาหลายงวดนะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับคนจับนะว่าจะจับชุดไหนอย่างไรนะครับ ก็อ่ะงวดนี้นะครับ หลังจากที่ออกไปหลายชุดแล้วนะครับสำหรับเลขตัวเลขนะครับ งวดนี้นะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจนี้ก็ก็น่าจะยังเกี่ยวกับเลขสวรรคตอยู่นะครับ วันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม เดือน สิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้ครบ เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็ถ้าแต่ว่าจริงๆแล้วคือเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พระองค์ท่านพระราชสมภพนะครับ คือเดือนเกิดของพระองค์ท่านนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ปี สองสี่เจ็ดศูนย์ นี่อาจจะเป็นตัวเลขที่ออกตรงๆก็ได้นะครับ แล้วถ้านับเอาปีนี้พระองค์ท่านก็จะ เก้าสิบหก พรรษานะครับ หรือว่าจะเป็นปีที่พระองค์ท่านสวรรคตก็คือ แปดสิบแปด ย่าง แปดสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบ ปีครองราชย์นี่ก็ออกบ่อยนะครับ เจ็ดสิบ ปีไปรวมกับ อย่างงวดที่แล้วนี่ก็คือ เจ็ดสิบ ปีครองราชย์ไปรวมกับรัชกาลที่เก้าก็คือ เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า นี่ก็ออกตรงๆมาแล้วนะครับ หรืออีกหนึ่งตัวเลขที่อาจจะยังไม่มานะครับก็คือเลขวันคล้ายวันถวายพระราชทานเพลิงนะครับยี่สิบหกตุลาคมนะครับครบรอบหกปีนะครับ ยี่สิบหกปีหกสิบนะครับครบรอบหกปีนะครับหรือ รหัสประจำพระองค์นะครับเก้าศูนย์หนึ่งก็ยังไม่ออกตรงๆนะครับก็ออกจะออกเก้าสิบบ้างเก้าสิบเอ็ดบ้างนะครับ แต่เก้าศูนย์หนึ่งเลยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออกนะครับ ก็ยังต้องน่าจับตามองต่ออยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลายๆท่านถามว่าแล้วเลขรัชกาลที่สิบยังน่าตามไหมนะครับก็ยังน่าตามอยู่นะครับ ก็แต่ว่าต้องดูว่าตัวเลขชุดไหนที่ไปตรงกับเลขรัชกาลที่เก้าอันนั้นจะน่าตามนะครับเพราะว่า รัชกาลที่เก้านะครับสวรรคตรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์นะครับตัวเลขของพระองค์ท่านนี่ก็ ออกติดต่อกันมาหลายงวดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสี่สี่หก นะครับ สี่หกนี่ออกสองงวดติดเลยนะครับหรือจะเป็น แปดเจ็ดสอง สองเจ็ดแปดอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็น วันพระราชสมภพของรัชกาลที่สิบนะครับ ก็ที่ยังน่าสนใจก็สี่เก้าห้านี่ก็ ก็ยังน่าสนใจอยู่หรือว่ารหัสประจำพระองค์นะครับเก้าศูนย์สี่ นะครับหรือจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับวันครองราชย์นะครับ ครองราชย์วันที่สิบสามเดือนสิบปีห้าเก้านะครับก็จะครบอ่าครบรอบไปแล้วนะครับครบรอบเจ็ดปีนะครับ ครบรอบเจ็ดปีแล้วก็ครบรอบ หกปีที่ราชาภิราชาภิเษกนะครับ อ่ะนะก็ลองดูแล้วกันนะครับตรงนี้ นะครับว่าจะมีตัวเลขชุดไหนนะครับที่ จะไปพ้องจองกับเลขของรัชกาลที่เก้านะครับถ้าพ้องจองกับเลขรัชกาลที่เก้าก็น่าสนใจนะครับ อีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่เชฟมองว่าน่าสนใจนะครับก็เลขของ เอ่อพระองค์ภานะครับนี่ยังน่าสนใจอยู่นะครับโดยเฉพาะ รหัสประจำพระองค์นะครับเก้าศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดนะครับ น่าตามทีเดียวนะครับหรือ ปีฝรั่งนี่ออกบ่อยนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดแปดเนี่ยหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็พระองค์ท่านเกิดพระราชสมภพหรือว่าวันเกิดนะครับวันที่เจ็ด ธันวาคมนะครับก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงครบรอบนะครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับปีนี้พระองค์ท่านก็จะสี่สิบห้าเต็มนะครับในวันที่เจ็ดนี้นะครับ ในวันที่เจ็ดนี้จะครบสี่สิบห้าเต็มนะครับสี่สิบห้าพรรษานะครับ ฉะนั้นแล้วเลขของพระองค์ภามีสิทธิ์เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์เจ็ดหรือว่าเจ็ดสองหรือเจ็ดแปด เก้าเจ็ดแปดนะครับหรือว่าสี่ห้า เจ็ดสี่ห้า นะครับหรือรหัสประจำพระองค์นะครับเก้าศูนย์แปดนะครับ อันนี้ก็ลองจับตาดูนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับ อืมนะครับหรือว่าหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับอีกหนึ่งตัวเลขที่มีการพูดถึงเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเลขของ วันพระเจ้าตากสินนะครับวันพระเจ้าตากสินนี่ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบแปดนะครับ คือพระองค์พระเจ้าตากสินเนี่ย ราชาภิเษกวันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบสอง สองสามหนึ่งหนึ่งหลังจาก นะครับหลังจากกอบกู้เอกราชนะครับ หลังจากกอบกู้เอกราชมานะครับพระองค์ท่านก็ราชาภิเษกวันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนสิบสอง สองสามหนึ่งหนึ่ง จึงได้ยึดเอาวันที่ยี่สิบแปดนะครับเป็นวันพระเจ้าตากนะครับ นะครับวันพระเจ้าตากส่วนตัวเลขของพระองค์ท่านนี้ก็มี วันพระราชสมภพวันเกิดนะครับสิบเจ็ดเดือนสี่ สองสองเจ็ดเจ็ดนะครับสวรรคต วันที่หกเดือนสี่ สองสามสองห้านะครับขณะมีพระชนมายุสี่สิบแปดพรรษา นะครับครองราชย์วันที่หกเดือนสิบเอ็ด สองสามหนึ่งศูนย์นะครับ ครองราชย์อยู่สิบสี่ สิบสี่ปีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวันนะครับ อันนี้ก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับ วันพระเจ้าตากนี่ก็มาบ่อยนะครับสองแปดนะครับสองแปด นะครับอ่าหนึ่งสองแปด เจ็ดสองแปดนะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เจ็ดสองแปด หนึ่งสองแปด สี่แปดนะครับ นะครับ อันนี้ก็มีอ่ะเดี๋ยวไปดูเลขสถิติย้อนหลังกันนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปดูว่าเลขมงคลชุดไหนน่าสนใจสำหรับวันนี้นะครับ ธันวาคมนะครับปีหกห้านะครับ แปดสี่ห้าศูนย์เก้าสามนะครับแปดสี่ห้าศูนย์เก้าสามนะครับแล้วก็หนึ่งสี่ล่าง นะครับปีหกสี่ หกสามเก้า สองสามห้านะครับ แปดสามล่างนะครับปีหกสาม สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สาม เจ็ดศูนย์ล่างนะครับแล้วก็ปีหกสอง ห้าสองเก้า เก้าสองสี่แล้วก็เก้าเจ็ดล่างนะครับ ก็ถ้าดูดีๆก็จะตรงกับเลขมงคลทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เอาละครับมาดูกันที่เลขกำลังวันกันหน่อยนะครับหลังจากงวดที่ผ่านมานี่ก็ตามที่เชฟได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับ เก้าเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์นะครับแล้วเชฟให้ตีลังกาเลขหกเป็นเลขเก้านะครับก็ปรากฏว่ามาตรงนะครับมาตรงบนล่างนะครับ อ่างวดนี้เลขกำลังวันวันเสาร์นะครับกำลังวันวันเสาร์ถ้าเราดูดีๆนะครับมีหลายชุดที่ไปตรงกับเลขมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักแปดหลักเจ็ดหลักห้าหลักหนึ่งหลักหก หลักสี่หลักสองนี่คือตรงทั้งหมดนะครับตรงทั้งหมดแต่เด่นๆนะครับเชฟให้ที่น้ำหนักมาที่หลักแปดหลักเจ็ดหลักห้าหลักหนึ่งหลักหกและหลักศูนย์นะครับ อันนี้ลองเอ่อหลักจริงๆต้องเป็นหลักสามด้วยอีกชุดหนึ่ง นะครับแต่ว่าลองเดี๋ยวลองเราจะลองมิกตัวเลขดูนะครับ ตัวเด่นเลยนะครับเชฟว่ามีห้ามีหนึ่งแล้วก็มีศูนย์นะครับมีห้ามีหนึ่งและมีศูนย์นะเชฟว่านะครับงวดนี้ นะครับแล้วก็ตัวรองน่าจะเป็นหลักแปดหลักเจ็ดหลักหกอันนี้ นะครับแล้วก็แต่จริงๆมันเป็นเดือนต้องบอกว่าเป็นเดือนรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ต้องตีลังกาเลขหกเป็นเลขเก้านิดนึงนะครับ คือจริงๆไม่จำเป็นต้องยึดเอาว่าวันเสาร์เลขกำลังวันไม่มีเก้าแล้วเราจะไม่ยึดเก้าไม่ได้นะครับคือเราต้องยึดเอาเลข มงคลเป็นหลักนะครับ เดือนธันวาคมเลขเก้าเป็นเดือนเป็นเลขมงคลนะครับประจำประจำเดือนเลยนะครับ เจ็ดกับเก้ามาแทบจะทุกปีนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับเอาละครับฉะนั้นแล้วนะครับหลังจากการวิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นดูเลขสถิติย้อนหลังเลขกำลังวัน หรือว่าเลขเทียบเคียงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขรัชกาลที่เก้าเลขพระองค์ภาเลข วันพระเจ้าตากสินนะครับหรือว่าเลขรัชกาลที่สิบดูดูแล้วนะครับเชฟให้น้ำหนักมาที่ เก้าหนึ่งห้า เจ็ดห้าเก้า เจ็ดแปดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์แปด เจ็ดสี่ห้า เจ็ดศูนย์สาม และ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมี หนึ่งห้า หกเจ็ด ศูนย์สาม เก้าหก ศูนย์เจ็ด หนึ่ง เอ่อ ศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง เจ็ดสี่ ศูนย์แปด เจ็ดห้า สี่ห้า และ ห้าเก้า นะครับอ่ะตัวเลขทั้งหมดนะครับที่เชฟให้มานะครับถ้าชอบก็ค่อยตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เราก็ไม่ต้องตามทั้งหมดนะครับเลือกเอาชุดที่เพื่อนๆชอบเท่านั้นนะครับเพราะว่าเชฟเองก็วิเคราะห์ออกมานะครับให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ไม่สามารถฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่า จะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณก่อนการตัดสินใจนะครับสุดท้ายนี้เชฟก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ